สวัสดีนะครับทุกคนครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ขออนุญาต มา พูดถึงเรื่องการผสมเครื่องดื่มนะครับก็ จริงๆวันนี้ไม่ได้ต้องการจะมาสอนทำสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับแต่สอนหลักการแล้วก็วิธีคิดในการผสมเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดไม่ว่าจะเป็นจุดเน้นในเรื่องของที่ว่าด้วยเรื่องของ Presentation นะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ายอมรับเลยว่าวันนี้เครื่องดื่มไม่จำเป็นต้อง อร่อยมาก แต่ต้องดูสวยดูมีคุณค่าในตัวมันเองนะครับเรื่องอร่อยกลายเป็นเรื่องรองไปเลยบางทีเราไปชิมเองแล้วก็ไม่เห็นอร่อยตรงไหนเลยนะครับแต่ว่าความแปลกความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหนรวมไปถึงสุดท้ายและท้ายสุดครับการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยมันคงจะต้องจุดเน้นไปที่เรื่องเบสิกสำหรับนักศึกษาของเราหรือนักเรียนของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อุปกรณ์ทั่วๆไปนะครับทุกท่านคงรู้จักดีพออยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาต ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดนะครับคงต้องทำความสะอาด แก้วที่จะเสิร์ฟลูกค้า ต่อไปนะครับก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการชิลแก้วนะครับใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องชิลแก้วเพื่อว่า เมื่อรักษาอุณหภูมิ นะครับของแก้วก่อนที่ตอนที่เราผสมเครื่องดื่มเสร็จแล้วเนี่ยพอเรา เชคแล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิของเครื่องดื่มที่เราผสมเสร็จกับแก้วที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยอุณหภูมิจะใกล้กันมากที่สุดลดการไดลูทของน้ำแข็ง แล้วก็ตัวของ เครื่องดื่มนะครับนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็อุปกรณ์นะครับหลักๆของเราวันนี้เราจะใช้เป็น Boston Shaker นะครับวิธีการผสมนะครับผมขออนุญาต เอ่อเริ่มจากน้ำผลไม้นะครับวันนี้จะเป็น non แอลกอฮอล์นะครับ น้ำผลไม้นะครับผมขออนุญาตใส่ ขอใส่เป็น shake shaker นี้นะครับ น้ำส้มนะครับ น่าจะซักตอนนี้ น่าจะสักออนครึ่งได้ไหมครับ ผมอยากให้มันหวานสักเล็กน้อยนะครับ ผมใส่ไปสัก ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เราก็กรองด้วยตัว strainer นะครับ เท ตัว เครื่องดื่มที่เราผสมลงไปนะครับ ทุกท่านครับ มาตรฐานจริงๆอาจารย์สามารถใช้น้ำแข็งอยู่ในนี้ก็ได้นะครับหรืออาจารย์สามารถจะใช้ fresh ice นะครับ ถ้าอาจารย์อ่านในสูตรแล้วเจอคำว่า fresh ice หมายความว่าเราจะใส่น้ำแข็งที่เรา ไม่ได้เฉกลงไปในแก้วนะครับ ผมจะ top ด้วย เอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ อนุญาต เสิร์ฟเป็น mint leaf นะครับ อาจารย์ครับ decoration นะครับ ที่ดีควรจะทานได้นะครับแล้ว ขอให้มัน มีส่วนผสม ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะครับกินได้นะครับอยู่ในแก้วนะครับอาจารย์ครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับ เอ่อ cocktail napkin นะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องดื่มง่ายๆครับ